มาฮอดเด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยสิพาเขาไปเบิ่งทางในเพราะว่าคนหลายหลายมื้อนี้ แล้วเราจะเดินทางไปทางนั้นเนาะเข้าไปทางในพี่น้องไปเบิ่งนำกันไป
เข้าช่องเบอร์ห้าพร้อมแสดงบัตรประชาชนครับ
มาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้สิไปซื้อ
คนไทยกรุณาเดินเข้าช่องเบอร์ห้า
บัตรหรือว่าซื้อตั๋วเนาะไปซื้อตั๋วซะก่อนพี่น้องจังได้เข้าไปชม
พร้อมแสดงบัตรประชาชนครับ
จังได้เข้าไปกราบไปไหว้สักการะบูชา
คนไทยกรุณาเดินเข้าช่องเบอร์ห้าพร้อมแสดงบัตรประชาชนครับ
อันนี้แม่นบ่อนไปแสดงบัตรบ่อนไปเอาตั๋วหรือว่าซื้อปี้เนาะพี่น้องเนาะ
คนไทยกรุณาเดินเข้าช่องเบอร์ห้า พร้อมแสดงบัตรประชาชนครับ คนไทยกรุณาเดินเข้าช่องเบอร์ห้า
นี่แม่นวัดพระแก้วพี่น้อง วัดพระแก้วมรกตมื้อนี้มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าเดินเที่ยวเดินชมซะก่อนเนาะ <laughs> ชมด้านนอกซะก่อนเด้อพี่น้องคนหลายคือกันมื้อนี้ก็เด้ อ่ามาฮอดแล้วมาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สาธุให้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแฮง มาเบิ่งพระส้มนี่เด้อพี่น้องเด้อ อ่าทางนี้ งามนะพี่น้องเนาะสวยงามแต่ว่าโธ่ โอ้ยสดสวยงดงาม เขามาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อทางภายในไปแล้วเนาะ อ้าวผู้ใดเห็นก็เสียงสาธุการนำกันเด้อพี่น้องเด้อเป็นบุญตาเป็นขวัญตาเนาะเพื่อมากราบ อาสักการะบูชาขอพรจาก อ่าพระแก้วมรกตเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นบ่อนอ่าไหว้สักการะบูชาพระแก้วพี่น้อง เออได้เข้าไปแล้วอยู่ทางในเนาะแต่อ่า อ่าเขาบ่อนุญาตให้ถ่ายรูปถ่ายภาพเด้อพี่น้องเด้อ อ่า อ่ามาเข้ามาเบิ่งมาเห็นแล้วก็ดีใจแล้วเนาะ สวยงาม อลังการนี่บุญหลาย <laughs> บุญหลายพอสมควรพี่น้องเอ้ยจึงได้มาพบมาพ้อจึงได้มาเห็นเนาะ จึงได้เข้ามาฮอดมาถึง อ่าวัดพระแก้วมรกตเด้อพี่น้องเด้อ อ่าผู้ใดเห็นในคลิปนี้ผู้ใดได้ชมนำคลิปนี้ ก็จงให้หายเคราะห์หายเข็ญหายพยาธิโรคาได้บัดนี้เด้อมีแต่ความสุขความเจริญ อ่าขอกล่าวคำว่าโชคดีโชคดีพี่น้อง